จะเป็นอย่างไรหากกล้องฟิล์มธรรมดาเมื่อถ่ายภาพแล้วล้างออกมาทำให้ผู้ที่อยู่ในภาพนั้นต้องเสียชีวิตอย่างโหดร้ายโดยไม่มีสาเหตุเรื่องราวและความสยองขวัญของกล้องผีสิงจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามรับชมรับฟังจากรีวิวนี้ได้เลยนะครับ SLR หรือชื่อภาษาไทยกล้องติดตายเล่าเรื่องราวของแดนนักศึกษาหนุ่มวิชาเอกถ่ายภาพที่สอบธีสิสกับอาจารย์เอมมาเป็นปีแล้วก็ยังไม่ผ่านสักทีนะครับเนื่องจากการถ่ายภาพของเขานั้นยังไม่มีความแตกต่างจากภาพถ่ายโดยทั่วไปครับจนในที่สุดอาจารย์เอมก็ได้ให้กล้อง SLR ซึ่งเป็นกล้องฟิล์มที่อาจารย์เคยใช้นะฮะแล้วให้แดนนั้นไปถ่ายรูปคนเจ็ดคนในเวลาสิบสี่วันแดนจึงต้องไปถ่ายภาพคนที่ต้องสู้ชีวิตในหลากหลายแง่มุมมาส่งให้กับอาจารย์ได้ดูครับ เมื่ออาจารย์เห็นภาพแล้วก็รู้สึกว่าภาพที่ถ่ายมานั้นมันเหมือนดึงเอาจิตวิญญาณของคนนั้นออกมาจากภาพถ่ายเลยนะฮะอย่างไรก็ตามคนที่แดนถ่ายภาพนั้นกลับเสียชีวิตทันทีที่ล้างภาพซึ่งน้ำและเกรซเพื่อนสนิทของแดนก็ช่วยกันสืบหาว่าไอ้กล้องถ่ายภาพเนี่ยมันมีประวัติความเป็นมาที่น่าสะพรึงกลัวยังไงบ้างนะฮะและเมื่อนำสิ่งนั้นไปบอกกับแดนแดนก็ไม่ยอมสนใจราวกับว่าถูกอำนาจอันชั่วร้ายของกล้องนั้นครอบงำอยู่นะครับท้ายที่สุดแล้วแดนก็ต้องถ่ายภาพคนให้ครบเจ็ดคนตามที่กำหนดมิฉะนั้นแล้วเขาเองนั่นแหละจะเป็นคนที่ต้องสังเวยชีวิตซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องไปดูเรื่อง SLR กล้องติดตายได้ที่ Netflix เลยนะครับ SLR กล้องติดตายก็เป็นหนังผีแนวเข้าสู่หนังผีไทยยุคปลายปี เก้าสิบ ถึงก่อนยุคปี สองพันสิบ นะครับนับตั้งแต่พล็อตเรื่องที่เล่าเรื่องความทะเยอทะยานของตัวละครการกระทำที่ทำให้เกิดผลเลวร้ายการสืบหาประวัติและความจริงที่เกี่ยวกับกล้องถ่ายภาพสืบหาเรื่องราวของอาถรรพ์ที่เกี่ยวกับกล้องการแก้ไขสถานการณ์และการจบด้วยการสูญเสียครับซึ่งรายละเอียดและเหตุการณ์เหล่านี้เราแทบจะไม่พบเห็นในหนังยุค สองพันสิบ เป็นต้นมาเลยนะครับดังนั้นจะเรียกได้ว่า SLR กล้องติดตายก็มีความเชยก็ได้นะฮะแต่อีกมุมหนึ่งก็คือหนังก็ให้ความสมบูรณ์แบบในแง่ของการเล่าเรื่องที่เรียงลำดับแบบเข้าสูตรในมุมนี้คนดูอาจจะชอบก็เพราะว่ามันดูรู้เรื่องโดยไม่ต้องคิดหรือตีความอะไรมากมายนักนะครับ โดยรวมแล้วหนังก็จะมีอารมณ์แนวแบบสืบสวนสอบสวนหาที่มาที่ไปของอาถรรพ์จากกล้องถ่ายภาพสืบที่มาสืบจากคนที่เคยใช้มาก่อนครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นมันก็ค่อนข้างรวบรัดจนเกินไปสักหน่อยนะฮะแต่มันก็อาจจะดีกับคนที่ไม่ชอบดูอะไรที่มันยืดยาดก็ได้ครับ ส่วนหนังที่เน้นแนวทางการสืบสวนสอบสวนการแก้ปัญหาก็มีอีกเยอะแยะนะครับยกตัวอย่างหนังไทยเช่น เฮี้ยนที่ฉายในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เล่าเรื่องราวของหญิงสาวที่ต้องทำงานตอนกลางคืนแล้วก็ถูกทำร้ายแทบจะเสียชีวิตนะฮะแต่เธอก็ได้พบเห็นดวงวิญญาณอาฆาตของหญิงสาวตนหนึ่งนะฮะตามรังควานจนเธอต้องสืบหาว่าไอ้ดวงวิญญาณเนี่ยมันต้องการอะไรแล้วถูกใครเป็นคนทำร้ายเธอครับ อีกหนึ่งเรื่องก็คือบ้านผีสิงที่ฉายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เล่าเรื่องราวของนักข่าวสาวที่ต้องการจะทำคดีนายแพทย์ที่ทำการฆาตกรรมแฟนสาวของตัวเองนะฮะสืบไปสืบมาก็พบว่าไอเหตุการณ์สยองขวัญนั้นมันเริ่มต้นจากบ้านพักของแพทย์หลังหนึ่งที่มีประวัติเป็นมาอย่างยาวนานนับตั้งแต่เหตุการณ์ความวุ่นวายกบฏมักกะสันในสมัยอยุธยานู่นเลยนะครับ ซึ่งทั้งสองเรื่องที่เล่าไปนั้นก็เป็นตัวอย่างของหนังผีแนวเข้าสูตรของไทยตามล่าหาความจริงเพื่อลบล้างอาถรรพ์ซึ่ง SLR กล้องติดตายนั้นก็ใช้รูปแบบนี้ในการเล่าเรื่องด้วยนะครับส่วนตัวแล้วนะฮะผมดูก็รู้สึกว่าทำให้คิดถึงหนังเรื่องชัตเตอร์กดติดวิญญาณแม้ว่ามันจะไม่มีอะไรที่สอดคล้องกันเลยก็ตามเถอะนะฮะในส่วนแง่ของความน่ากลัวนั้นก็ถือว่าธรรมดาไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษครับก็มีการสร้างจังหวะตื่นตกใจอยู่พอแบบสมควรนะฮะถือว่าใช้ได้โดยเฉพาะจังหวะที่ผีกระโจนเข้าใส่จุดนี้ก็ทำให้คิดถึงหนังเรื่องคนเห็นผีนะครับที่นางเอกของเรื่องนั้นไปเรียนภาษาจีนแล้วก็มีผีตนหนึ่งที่เคยนั่งโต๊ะตนนั้นน่ะกระโจนเข้าใส่นางเอกยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ ส่วนการออกแบบผีเทคนิคพิเศษในการแต่งหน้าผีรวมถึงฉากต่างๆไม่ว่าจะเป็นฉากแขวนคอฉากไล่ฟันกันและหน้าตาของผีนั้นก็ถือว่าทำออกมาได้ดีและเขาฉลาดมากพอที่จะทำฉากที่ใช้เทคนิคพิเศษมากๆในบรรยากาศของความมืดเพราะความมืดนั้นมันสามารถทำให้คอมพิวเตอร์กราฟิกนั้นออกมาดูแบบว่าไม่ปลอมมากเกินไปนักส่วนในตอนจบท้ายเรื่องหนังก็โยงเข้าสู่เรื่องราวของซาตานการสังเวยชีวิตและก็ให้มีสัตว์ประหลาดโผล่จากนรกขึ้นมานะครับในจุดนี้ผมมองว่ามันไม่ค่อยจะสอดคล้องกับบริบทของหนังผีไทยหรือไม่สอดคล้องกับสิ่งที่เขาเล่าเรื่องมาตั้งแต่ต้นก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันเลยเถิดมากเกินไปหน่อยและไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดจากนรกที่โผล่ขึ้นมานั้นผมก็รู้สึกว่ามันดูประหลาดยังไงชอบกลนะครับมันไม่ได้น่ากลัวไปกว่าผีที่ออกมาในช่วงแรกๆของเรื่องเลยด้วยซ้ำส่วนในด้านการแสดงผมก็ถือว่าทุกคนนั้นแสดงออกมาได้ดีสมบทบาทไม่ได้มากหรือน้อยจนเกินไปหรือก็ไม่ได้ดีจนถึงกับต้องชื่นชมอะไรเป็นพิเศษมากนักนะฮะทุกคนก็ทำหน้าที่ได้สมกับหนังเท่านั้นเองนะครับ ส่วนจุดที่ไม่ชอบก็มีอยู่พอสมควรไม่ว่าจะเป็นการย้อมสีหนังที่ดูแล้วไม่รู้สึกว่าเรากำลังดูหนังใหญ่มันเหมือนกับการที่เรานั่งดูหนังแผ่นยังไงอย่างนั้นเลยนะครับการทำให้สถานการณ์อันโหดร้ายสถานการณ์อันบีบรัดตัวละครนั้นถือว่ายังทำได้ไม่ถึงจุดเลยไม่รู้สึกเอาใจช่วยให้กับตัวละครเลยส่วนตัวละครตัวร้ายก็ไม่ได้แสดงถึงฤทธิ์เดชอะไรมากมายนักดูแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวสักเท่าไหร่นะครับส่วนพระเอกสำคัญที่สุดของเรื่องก็คือกล้อง SLR แม้ว่าจะนำมาดีแล้วนะฮะแต่เราก็ไม่รู้ที่มาที่ไปมากนักและท้ายที่สุดทุกอย่างมันก็ดูง่ายเกินไปและเดาได้ง่ายมากๆนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับหนังนะฮะ โดยสรุปแล้วนะครับ SLR กล้องติดตายก็เป็นหนังผีไทยแนวเข้าสูตรแบบสืบสวนสอบสวนที่เล่าเรื่องราวตามขนบหนังผีไทยยุคปี สองพัน ความน่ากลัวก็ถือว่าพอใช้ได้แต่ก็ไม่ได้สร้างความประทับใจอะไรมากมายนักก็นับว่าเป็นหนังผีที่ดูเพลินๆเรื่องหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ SLR กล้องติดตายเอาไว้ที่ ห้าจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนครับ หากคุณชอบการรีวิวของเราก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิปกดติดตามช่องและก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างคลิปรีวิวหนังครั้งต่อไปนะครับขอบคุณครับ